คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast สวัสดีครับคุณผู้ฟัง สัปดาห์ที่ผ่านมาฝนตกบ่อยมาก อาจจะทำให้ใช้ชีวิตกันลำบากหน่อย ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สุขภาพกายและสุขภาพจิตเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตของเรา เช่นเดียวกับอาหารที่เรารับประทานนะครับ อาหารฝ่ายจิตวิญญาณก็สำคัญไม่แพ้อาหารฝ่ายร่างกายเลยนะครับ งั้นก่อนนอนคืนนี้ เรามารับอาหารเสริมฝ่ายวิญญาณกันสักเล็กน้อยด้วยการใคร่ครวญข้อพระคัมภีร์และอธิษฐานร่วมกันนะครับ พระธรรมที่อยากนำมาใคร่ครวญร่วมกันในคืนนี้ อยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยข้อที่ห้าครับ บอกว่า เพราะพระยาเวห์ประเสริฐ ความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ และความซื่อสัตย์ของพระองค์ดำรงอยู่ทุกชั่วชาติพันธุ์ อีกครั้งนะครับ เพราะพระยาเวห์ประเสริฐ ความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ และความซื่อสัตย์ของพระองค์ดำรงอยู่ทุกชั่วชาติพันธุ์ ใช่แล้วครับคุณผู้ฟัง พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าผู้ทรงแสนดีและประเสริฐครับ ทุกครั้งที่เราอธิษฐาน พระองค์ทรงได้ยิน และจะทรงมีคำตอบหรือทางออกที่ดีที่สุดให้กับเราเสมอ ความรักของพระเจ้ามั่นคงและดำรงอยู่ในชีวิตของเราตลอดเวลา แม้ในวันที่เรารู้สึกโดดเดี่ยว ขอแค่เราติดสนิทกับพระเจ้าครับ ความรักของพระองค์จะครอบคลุมหัวใจของเราเอาไว้ ให้เรารู้ว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว เพราะเรามีพระองค์อยู่ด้วยกับเราไม่ห่าง และความสัตย์ซื่อในเรื่องพระสัญญาของพระองค์ที่มีแก่เรา ก็ดำรงอยู่ในชีวิตของเราทุกคนแน่นอน แม้ในวันที่เราต้องเผชิญกับฝนตกพายุหนัก แม้ต้องเผชิญความยากลำบาก พระเจ้าจะไม่ทรงละหรือทอดทิ้งเราไปเลย และที่จริงนะครับ พระองค์สามารถใช้เหตุการณ์ทั้งหมดในชีวิตของเรา รวมกันเพื่อก่อให้เกิดผลดีแก่ผู้ที่รักพระองค์ครับ ดังนั้นขอให้เราวางใจว่าพระองค์ประเสริฐ ความรักของพระองค์ดำรงอยู่ในชีวิตของคุณเป็นนิจ และความสัตย์ซื่อของพระองค์ที่มีในชีวิตของคุณ จะไม่มีวันสั่นคลอนหรือเปลี่ยนแปลงไปเลยนะครับ อยากให้คุณผู้ฟังมีโอกาสได้แชร์เรื่องราวดีๆก่อนนอนแบบนี้ออกไปถึงเพื่อนและพี่น้องผู้เป็นที่รักของคุณ เพื่อเขาจะมีโอกาสได้มั่นใจเช่นกันว่า พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเขาด้วยเช่นกันนะครับ เอาล่ะ เรามาอธิษฐานก่อนเข้านอนด้วยกันนะครับ พระเจ้าครับ เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมา ที่แม้ต้องเจอฝนกล้าพายุหนัก แม้ต้องเจอกับเหตุการณ์ไม่คาดฝันหลายอย่าง พระองค์ก็ยังทรงทำให้เราก้าวข้ามผ่านวันเหล่านั้นมาได้เป็นอย่างดี เราขอบพระคุณที่พระองค์แสนดีกับเราเสมอ ขอบคุณสำหรับความรักของพระองค์ที่มีต่อเราไม่เคยลดจางลงไปเลย และขอบคุณที่พระองค์สำแดงความสัตย์ซื่อของพระองค์ผ่านการช่วยกู้ในทุกๆครั้งที่เราไม่สามารถผ่านสถานการณ์เหล่านั้นไปได้ด้วยกำลังของเราเอง ขอให้คืนนี้จะเป็นอีกหนึ่งคืน ที่เราจะได้นอนหลับพักผ่อนอย่างเป็นสุข และตื่นขึ้นมาพบกับความสดชื่นในวันพรุ่งนี้ด้วย อธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซู อาเมน แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNpodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ